ยืนนะยืน เอา
ยืนยืน ยืนแคมูน ไอ้จิ๋วไปช่วยสิจิ๋ว
ดูโชว์ แคมูนมาช่วยหนูก่อน
ลงไปทำไมชุดก็ยังไม่เปลี่ยนเลยลูก
มาช่วยหนูด้วยแล้วหนูจะกลับไปยังไง
เดี๋ยว แม่จะช่วยไงป๊า
แม่ปีนไปตรงนี้แม่ปีนไปล่างกันมา
ปีนไปลากกลับมาแล้วแม่จะตกไหม
แม่ มันยิ่งลอยไปเรื่อยๆแล้วแม่แม่
แม่จะตกนะเพราะว่าอันนี้มันโค้งอะป๊า
แม่ แม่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 มันลอยไปเรื่อยๆแล้วมาแม่แม่
ไม่ได้ เอางี้เดี๋ยวให้ป๊าไปเอามาป๊าไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนชุดว่ายน้ำป๊า
เร็วๆหนูลงมาแล้วทำไงดีเนี่ย
ง่ายเร็ว มันไปเรื่อยๆแล้วไปไม่ได้แล้วอะ
กลับมาก่อน
ไปไม่ได้แล้วเพราะว่า
เฮ้ยช่วยหนูก่อนช่วย
เฮ้ย
อ๋อรู้แล้วหนูเอานอนลงไปแล้วเอามือกวักอย่างนี้
ไม่มันจะคว่ำหรือเปล่าคะ
เหมือนพายเรือ
อ๋อเอาขาจุ่มลงไปแล้วก็ไปเตะ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวคว่ำตัวแล้วเอามือกวัก
ตัวสั้นค่ะ
ไม่ถึงอีกทำไงอ่ะ
ไอ้จิ๋วไปฝั่งนู้นไปเอาพายมาพาย
อ๋อปล่อยให้มันลอยไปเรื่อยๆจนถึงฝั่งนู้นแล้วก็ไปขึ้นถ้าเกิดว่าคือสระมันใหญ่มากถ้ามันลอยไปนู่นเลยทำไง
เอาพายมา
<laughs> ห้องไหนก็ไม่รู้
ฝนตกแล้วอ่ะ
จริงด้วยฝน
ช่วยหนูด้วยฝนตก
ตกจริงๆด้วยป๊าทำไงอ่ะเดี๋ยวเธอช่วยสิเธอช่วย
เย้กลับมาได้แล้ว
เอาทำไมกลับมาได้แล้วอ่ะ
มีขาค่ะ
แม่ก็วิ่งเข้าไปเอาเสื้อให้ป๊าเปลี่ยน ป๊าไม่ทันแล้วลูกมาแล้ว ดีมากตีมาเรื่อยๆจะถึงแล้วค่ะ
กลับมาได้แล้วค่ะไม่ต้องห่วงค่ะป๊า
ดูดิป๊าไม่ทันเดี๋ยวพี่พิมพ์ขึ้นมาเปลี่ยนชุดก่อน
มาขึ้นมาก่อน
เป็นไงห้องนี้ชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
คือห้องที่เราอยู่อันนั้นก็ดีนะติดหาดอันนี้ก็ดีเพราะอันนี้เรียกว่า Pool Access นะคะ
ต้องมันไปทำให้หนูขึ้นนี้
ก็คือเนี่ยจากระเบียงห้องนี่เห็นไหมคะอันนี้ห้องเรา
โดดลงสระได้เลยค่ะแบบนี้เด็กจิ๋ว
วิ่งออกระเบียงมาโดดลงสระไปเลยนี่แล้วได้วิวทะเลด้วยนะห้องเนี้ย
perfect
เห็นไหม perfect
Perfect เลย <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องใหม่นะคะห้องนี้ก็จะไม่เหมือนห้องเมื่อคืนที่เรานอนนะคะห้องเมื่อคืนก็คือจะเป็นแบบว่าแนวแบบขาวๆริมทะเล ชิลๆใสๆแต่ว่าห้องนี้มันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งประมาณนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงสุดยอดเลยนะคะก่อนอื่นอันนี้เป็นประตูเชื่อมกับอีกห้องหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเป็นคนรู้จักกันก็เปิดต่อกันได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่รู้จักก็เขาก็จะล็อกไว้นะคะ มาเสร็จแล้วเราไปดูห้องน้ำตรงนี้นะคะก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะตู้เสื้อผ้าที่เราย้ายมาจากห้องเมื่อกี้นะคะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะมีสบู่น้ำให้ไดร์เป่าผมแล้วก็สบู่เหลวแชมพูครีมนวดอยู่ตรงนี้หมดเลยส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำค่ะอ่างอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็มีที่แขวนผ้าให้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเอาไว้ให้ กกิ่งชักความช่วยเหลือหรือเปล่าคะ
แขวนผ้าลูกแขวนผ้า
ไม่ใช่กิ่งเนี่ย
แม่เป็นราวแขวนผ้าเลยลูกพอหนุนดึงปื้อมันจะไปเกี่ยวไปฝั่งนู้นเนี่ยลงดึงไป ดึงไป
อ๋อ ไม่เคยเห็นมาก่อน
จริงเหรอคะ
ไม่เคยค่ะ
อ่ะถึงไหม
เป็น ได้เลยนะคะนี่ก็แขวนผ้าได้ตรงนี้นะคะอ่ะ ตรงนี้กับอ่างอาบน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เคยเห็นจริงเหรอแบบเนี้ย
ไม่เคยค่ะ
จริงเหรอมันก็มีหลายๆโรงแรมนะคะไอ้ที่แขวนผ้า
อะไรอะอ้าว คราวที่แล้วที่ไปที่ไหนอะก็ยังใช้อยู่เลย
แต่
ตรงนี้ก็อ่างอาบน้ำอย่างที่บอกตรงนี้นะคะเป็นห้องส้วมค่ะเป็นประตูกระจกแบบนี้แล้วก็มีติดแอร์มัวๆอย่างนี้นะคะส่วนตรงข้างก็จะเป็นห้อง
ไม่รู้
shower นะคะ shower ก็มีฝักบัวนะคะเป็นประตูกระจกเหมือนห้องน้ำข้างบนนี้เป็นไม้แล้วก็เป็นปูน
ชอบห้องน้ำไหนมากกันฮะ
ค่ะ
ห้องน้ำแบบไหนชอบมากกัน
อันนี้
อันนี้
มัน
ฮะแต่ที่รับมันใหญ่นะ
เออ
ค่ะเพราะว่าหนูไม่ชอบ outdoor กลัวจะจองค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็
หัวที่จอง
อ๋อ
มีที่วางของสบู่ให้นะคะดีมากเลยเพราะบางโรงแรมไม่มีนะคะส่วนตรงนี้ก็คือ shelf วางของได้แล้วก็มีมินิบาร์นี่ค่ะตรงนี้อันนี้เราเอามาเอง
ที่วางไปแล้ว
เฮ้ยมากะลอน
อันนี้เราเอามาเองไม่เกี่ยวนะคะเพิ่งพูดอยู่หยกๆแล้วก็นี่ก็เป็นตู้เย็นค่ะเหมือนห้องที่แล้วเป๊ะเลยนะคะ
นี่เมื่อกี้มีคนให้มานะ กล้วยเก้ยอะไรนี้เอามาจากอาหารเช้าเมื่อเช้านี้
ตรงนี้ก็มีตู้เซฟกาน้ำร้อนสำหรับชงกาแฟพวกนี้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่อาหารเช้าเอามาจาก ชาดำ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเตียง king size มั้งคะ
เออนี่ king size
อันนี้ king size ส่วนอันนี้ก็เป็น daybed ซึ่งเราให้เขาเสริมเตียงเพราะเรามีกัน3คนเขาก็เลยเอา
เฮ้ย
daybed เนี่ยเปลี่ยนเป็นที่นอนให้เราส่วนว้าวสุดยอดตรงนี้สามารถเปิดประตูไม้อันนี้ออกไปได้เอ้ยเปิดกระจกไม้อันนี้ออกไปได้
เดี๋ยวเพิ่งผ่านทางเดี๋ยวโดนนิ้ว แม่ว่าเปิดไปทางนู้นเดี๋ยว
เห็นวิวสวนค่ะตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่องออกไปดีๆก็จะเห็นมีคนนั่งอยู่แล้วก็เป็นทะเลด้วยนะคะแล้วก็เห็นสระว่ายน้ำที่ตรงขอบตรงนั้นด้วยนะคะอ่ะโอ้ยมีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะลืมบอกไปสะดุดเมื่อกี้ที่จูโอ้ย
ไหนทีวี
นี่
<laughs> เพราะป้าหาไม่เจอ นึกว่านี่คือทีวี
ตรงนี้ก็มีโคมไฟ2อันมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้มาต่อไปที่เด็ดค่ะที่เด็ดคือระเบียงตรงนี้ กระโดดลงน้ำได้ เย้
เดี๋ยวยังรีวิวไม่เสร็จเลยบันนี้ก่อน
ยังไม่เสร็จเหรอคะ
ระเบียงยังระเบียงไม่เสร็จเลย
ระเบียงให้ข้ามูพูดไปแล้วกันค่ะ
ห้องแบบไหนแพงกันแคมูลแบบ
ให้แคมุนพูด
ห้องแบบไหนแพงกันคะ
ห้องนะคะเรียงลำดับถูกที่สุดก็จะห้องเริ่มต้นจะเป็นห้องที่เราพักคือ Tropical Garden View เมื่อวานนี้ก็คือว่าจะอยู่ติดหาดแหละใกล้หาดแหละเดินไม่เท่าไหร่แต่ว่าไม่ได้อยู่แถวหน้าสุดรองลงมาก็จะเป็นห้อง Hillside
ป๊าป๊า
ที่เราไปตี bubble กัน
ดูนะคะ
อะไรคะ
แล้วรองลงมาอีกก็มาเป็นห้องนี้และที่แพงที่สุดก็จะเป็นห้องเหมือนเราแต่อยู่แถวหน้าคือ Beach Front
อ้าวเมื่อกี้ไม่มีใครรีวิวเลยนะ
ดูแล้วดูแล้ว
ดูแล้วอันนี้อธิบายห้องอยู่แต่ว่าที่นี่ราคาความแตกต่างแต่ละ
เนี่ยแต่
price แบบไม่มากต่างกันนิดหน่อยเองค่ะก็แล้วแต่ชอบเลย
ดีตรงห้องนะอันนี้ก็ดี hillside ก็ดี
อันนี้ก็ดี Hillside ก็ดีเห็นวิวกว้าง
อันนี้ก็เห็นทะเลด้วย
Beachfront ก็ดีถ้าชอบทะเล อะไรเงี้ยอันนี้ก็ตรงเนี้ยดี
อืม อันนี้ไม่เห็นทะเลด้วยได้ pool access ด้วยไง
ใช่
สระว่ายน้ำที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะพาย paddle board ได้สนุกเลยค่ะ ว้าว สุดยอด ชิลมากเลยนะคะ ที่เด็กจิ๋วบอกว่าโรงแรมนี้ไม่เหมือนที่ไหนบอกตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก็ไม่เหมือนที่ไหนจริง ๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งป้อนอาหารสัตว์เล่นกับสัตว์แล้วก็มีพาย paddle board แถมสระกว้างมากด้วยค่ะ แล้วตรงทะเลเขาก็จะกั้นขอบเขตไว้ให้พาย paddle board ด้วยแล้วก็เรือแคนูด้วยค่ะ ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ถาวรบีชนะคะเผื่อใครยังไม่ได้ดูตอนแรกนะคะ ต่อไปเราก็จะมานั่งเรือเล่นชิวๆนะคะลอยคอไปเรื่อยๆชิวๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูห้องรอบๆไปด้วยเลยไหมคะ ก็จะมีห้องหลายๆ type เป็นชั้นล่างนี่ก็จะเป็น pool access ทั้งหมดนะคะ หมายถึงว่าตรงรอบๆสระเนี่ยค่ะ ชั้นบนก็เป็น pool view นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตรง beach ก็คือ beachfront กับ garden view อะไรสักอย่างอยู่ก็จำไม่ได้ต้องไปถามคุณอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงหน้าทะเลจะมีอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็สระว่ายน้ำก็ใหญ่มาก แล้วก็กว้างด้วยค่ะ
ชิลมากเลยค่ะ ลอยได้โดยไม่ต้องพาย
แคมูน
อะไร
คิดได้ไงคะเนี่ย แคมูนนอนชิลแล้วให้เด็กจิ๋วเข็นเรือให้
อ้าว ก็เมื่อกี้เขาก็ให้แม่เข็นผัดกัน
แล้วไม่แค่มวยพายอ่ะ
ฮะ
ไม่พายอ่ะ
ก็เขาอยากเข็น
เด็กจะซิ่งแล้วนะคะ
อ่ะซิ่งเลย ไปตรงนู้น เอาชนตากล้องแล้ว เมื่อกี้แม่ลองพายก็สนุกดีนะ อะไรทำไมมันหยุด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 ไปไปหยุดหยุดไปไปไงไม่รู้อ่ะ แล้วนี่หนูเป็นไรเนี่ย ไปทะเลนะ ไปพีพีบอกให้ลงไปดำน้ำดูปลานะ ไม่ค่อยอยากจะดำอ่ะ นี่มาสระว่ายน้ำเห็นมันใหญ่เหรอ ฮะ เอาท่อหายใจมาดำน้ำตอนนี้นะคะสระว่ายน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลนะ
ของเรา
เป็นของเราไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
คนเดียวเลย
โอ๊ยป๊าเป็นไรป๊า เดี๋ยวโถ่เอ้ย ถ่ายไม่ทัน หันไปไม่ทันได้ยินดังโครม แล้วก็ปักหัวลงมาเลย อ๋อ คือที่หล่นนี่คือพยายามจะยืน ดันมากลางๆ เพราะว่าเดี๋ยวหัวฟาดลงไปโดนขอบ เธอยิ่งท่าประหลาดอยู่ด้วย เอาพายออกมาก่อน พายออกมาไกลๆเลย เออ เอาไปยืนนะ ยืน เอา นี่เราเล่นสระว่ายน้ำกันเหมือนเล่นทะเลเลยนะ ลูกก็เอาไอ้ snorkel มาดำใหญ่ แล้วก็พาย paddle board กันใหญ่ นี่ขอทำบ้างได้ไหมเผื่อได้
เห็นปลานีโม่
เฮ้ย อะไรนะในเนี้ยเหรอ
เห็นปลานีโม่
ตลกแล้ว อ่ะ
ขึ้นยังขึ้นไม่ได้เลยค่ะมน
จับกดไว้หน่อย กดไว้ กดไว้ เอามือข้างนี้มันไปอยู่ในนี้ <laughs> ขึ้นได้ ขึ้นได้
ยื่นยื่น ยื่นแคมุน ไอจิ๋วไปช่วยสิจิ๋ว
โชว์
โชว์เหนือโชว์เหนือ โชว์เหนือไง
เออ
พายด้วยพาย
มาเร็วเร็วเร็วอย่ามาโดนนะ เอา paddle board ไปคืนแล้วนะคะ คือ paddle board เนี่ยจะมีให้เช่า ไม่ว่าจะเป็นเล่นในสระว่ายน้ำหรือที่ทะเลก็ได้ อัตราก็คือ 300 บาทต่อชั่วโมงครึ่ง ไม่แพงนะ ส่วนหงส์หรือฟลามิงโก้อะไรพวกเนี้ยยูนิคอร์นพวกนี้ก็ให้เช่านะ ไม่ต้องแบกมาจากกรุงเทพ อุ้ยเป็นไรคะ ชั่วโมงครึ่ง 200 เท่านั้นค่ะ หงส์
ได้เวลานางเงือกแล้วค่ะ ตอนนี้น้องสัตว์ออกมาแล้วนะคะนี่
ที่นี่นะคะเขาจะมีสัตว์ออกมา2เวลา คือเวลา 9 โมงถึง 10 โมง แล้วก็เวลา 9 โมงถึง 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเนี้ยก็คือ 4 โมงถึง 5 โมงค่ะ วันละ2เวลานะคะ